ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณควรโฟกัสอะไรนะคะ คุณควรโฟกัสอะไรนะคะ จะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูเท่านั้นนะคะ เป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะ แสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ มีกองไพ่เลือก3กองค่ะ กองแรกไม้หนีบผ้าสีฟ้านะคะ กองที่2สีส้ม กองที่3สีเขียวนะคะ หลับตานะคะ ตั้งสมาธิ แล้วอธิษฐานถามกับไพ่ว่านะคะ วันนี้นะคะ คุณควรโฟกัสเรื่องอะไรนะคะ แล้วหลับตานะคะ เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูด สายตาดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ มาแล้วไปกันเลยค่ะ กองแรกค่ะ กองแรกนะคะ กองสีฟ้าค่ะ ขณะนี้นะคะ มีคนเข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ อารมณ์ประมาณว่าทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะชนะใจคุณนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ โฟกัสเรื่องการเริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับตนเองนะคะ ทั้งทางด้านอารมณ์และทางด้านหน้าที่การงานค่ะ กองต่อไปค่ะ หมายกองสีส้มนะคะค่ะ ขณะนี้นะคะ คุณไม่ค่อยกล้านำเงินออกมาใช้จ่ายนะคะ ขอให้คุณนะคะ หันหน้าเข้าหาศาสนาหลักคำสอนที่คุณยึดถือนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการบริจาคทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือการบริจาคสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แก่ผู้ด้อยโอกาสนะคะ เมื่อนั้นนะคะ จิตใจของคุณนะคะ ก็จะเป็นสุขและหลุดพ้นและมีความเบิกบานค่ะ กองต่อไปค่ะ กองสีเขียวค่ะขณะนี้นะคะ คุณเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ทั้งๆที่คุณเนี่ยยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ ขอให้คุณนะคะ กลับเข้ามาคุยกับตัวเองนะคะ ค้นหาคำตอบจากภายในของตัวเองนะคะ และปรับสมดุลอารมณ์ของตัวเองให้ทางด้านบวกและทางด้านลบนะคะ เพื่อให้ชีวิตเนี่ยเดินหน้าอย่างราบรื่นและสมดุลค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ